ครับผมสวัสดีท่านเลยนะครับผม นี่ก็อยู่ช็อป น้องน้ำฝนนะครับ น้องกะละมังนะครับผม วันนี้ก็คือมันเคยมีคลิปคลิปหนึ่งที่ผมเคยถ่ายนะครับ ตอนที่ว่านั่งกินข้าวน้องน้ำฝนคือ ตอนนี้ฝนตก ก็ไม่รู้จะถ่ายคลิปอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวจะมานะครับ มากินข้าวน้องน้ำฝนนะครับโอ้ยหิวข้าว มันนี่มีเมนูอะไรนะผมก็ ตับ ทอด นะผมตับทอด ไก่ทอด นะครับผมก็เครื่องในไก่นะครับ แซ่บนะครับผมอากาศยามเช้าฝนตกๆนะครับผม <laughs> ถือกำลังมา ควาญโอมกินข้าวน้ำฝนกินอะไรเดี๋ยวมารอดูกันนะครับ
เกิดอะไรขึ้นนะนี่ อันไหนมาหน่อย มาเนี่ย ถ้ากินข้าวนะครับจะมี เมนูเด็ดนะครับเครื่องในก็เครื่องในไก่กับไตไส้พุงนะครับ ทอด มือใครมาเฮ้ย กินไม่ได้นะครับก็คือย้ำนะครับว่า น้องกินไม่ได้นะครับเดี๋ยวน้องมีกล้วยอยู่เดี๋ยวจะให้น้องมารับประทานด้วยเลยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวตอนนี้ผมขออนุญาตรับประทานข้าวหน่อย มาเด้อกินข้าวพี่น้อง หิวหิวหิว ถือกำลังไปแล้วหิวนะผม รู้สึก กินข้าวเขามีแต่กินข้าวนอกบ้านอันนี้กินข้าวในคอกนะครับผม กินข้าวในคอกเยอะเยอะเยอะ เอากล้วยให้น้องน้ำฝนทานหน่อย นี่ พาโอกินข้าว น้ำฝนกินกล้วย ใครอยากกินกล้วยทำยังไงทำยังไงก่อนทำไงเอาไงก่อนทำเถอะทำเถอะ เอาเอาเอากระมังมาแล้วนะผมมา เออ อืมอืม อืมมาเนี่ยมาอีกมาอีกมาอีกอืม อืม อืมนะนะ นะมาแยกย้ายกันก่อน มานั่งกินข้าวด้วยกัน มา พอแล้วกินไม่ได้อันนี้กินไม่ได้กินไม่ได้นะ เออกินไม่ได้ ต้องคอยระวังนะครับผม บอบอบอกินบ่ได้ ใส่กระมัง หยิบมือเอามือหยิบกระมัง หมดแล้วกินบ่ได้ อ๋อ โอ้โอ้มันแล้วมันแล้ว มันหมดแล้ว มันมีแต่ข้าวเนี่ย โอ้ไปเอาคนถ่ายแล้วไปเอาคนถ่ายแล้ว ก็ครับ คือเราจะไม่ให้น้องรับประทานเอ่อ พวก อาหารนะครับสัตว์นะครับเพราะว่าไม่มีคราบน้ำมันอยู่นะครับแต่ ก็ ตอนนี้คือเหมือนจะอ้อนกินแล้ว นะผมเหมือนจะอ้อนกินแล้วนะครับตอนนี้ นี่ก็เป็นความรักของน้องโอ้ย เป็นความรักของน้องน้ำฝนนะครับว่าได้กินหนูพี่น้องมะ โอ้ ต้องขอกินก่อนเดี๋ยวจะได้ไปแสดงกัน นี่นะผม ทอดนะครับ นี่แต่พี่น้อง เออ เดี๋ยวเราดูนะครับว่าจะเดินตามผมหรือเปล่า ปุ๋ยกำลังตามแล้วผมดูแล้ว โอ้ยดูว่าปุ๋ยกำลังไปด้วยนะครับปุ๋ยกำลังตาม เอาเอากล้วยมาหน่อย อ๋อ อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะใครอยากกินกล้วยทำไง อ่า อืม ก็ถือว่า ติดติดคอผมติดคอนะครับ ข้าวติดคอ นี่นะครับก็เป็น ความน่ารักนะครับคือกินได้ห้ามลอกเลียนแบบนะครับผมแบบท่านใดที่อยากรับประทานข้าวกับช้างนะครับย้ำว่าห้ามลอกเลียนแบบนะครับยกเว้นเป็นควานช้างนะผมเกิดความคุ้นชินกันแล้วนะครับก็อยู่ร่วมกันได้นะผม อันนี้ผมไม่ได้มัดโซ่ไว้นะผมก็คือปล่อยเลยนะครับ น้องก็ไม่เป็นไรนะก็คือ รักกันผมรักกันรักกันมาก นะครับ จ้าสวยก่อน จ้าซ้ายจ้าสวยไหม จ้าสวยเอาเอาขวาด้วยขวาด้วยจ้าสวยจ้าสวยจ้าสวยเร็ว โอ้มาซ้ายขวาไม่มีอ่ะเออ หมดแล้ว เบบี้ หมดแล้วเบบี้ โบบีโบบีหมดแล้วโบบีหมดแล้ว มันหมดแล้วน้ำฝนเพื่อน นี่นะผมก็ จะเอาจานข้าว โอเคแล้วผมก็ เดี๋ยวมานั่งรับประทานต่ออีกสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับเพราะว่าผมเริ่มเริ่มรู้สึกอิ่มแล้ว เพราะว่าดูนะครับอิ่มเพราะน้ำน้ำฝน อิ่มเพราะนี่แหละจอก รอบตัวแล้วพี่น้องเอาสงกรานต์มาด้วยนี่คือคงไม่ได้กินนะครับผม โอ้ย เบิ้ง กินพอได้ กินแล้วครับผมกินแล้ว อดตายบนขวาอยู่ เนื้อผม อืม กินอะไร หิวบ่ หิวบ่ ตกจี จีตก เอาแล้วด้วยครับ เดินวนแล้วนะผม วนไปวนมา กินแล้วเลยอ๋อซื้ออืม เดี๋ยวคงซื้อไปอะไรกินหรอพี่น้อง ข่าวที่ปากด้วย หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้ว โอเคนะผมท่านใดที่ดูแล้วชอบใจนะก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งกำลังใจนะครับผมกด subscribe ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะผมบ๊ายบาย นี่ก็อยู่